สวัสดีครับ อยู่ผม BOSS PC เหมือนเช่นเคยครับ วันนี้ก็มารีวิวสเปคกันเหมือนเดิมครับ วันนี้อยู่กันในงบ 29,990 บาท สเปคตัวเครื่อง CPU Intel Core i5 Gen 13 13 400F 10 Core 16 Thread 4.6 GHz Turbo นะครับ แล้วก็ RAM 16 GB DDR4 Bus 3200 จาก F-Power M.2 NVMe จาก HiSiMi Read Speed ที่ 3,500 Meg 256 GB การ์ดจอ GeForce RTX 4060 Ti Gigabyte Eagle แล้วก็ Power Supply อยู่ตรงนี้ 800 วัตต์ 80 พัทไว้จากชาวแมนอยู่ในกล่องตรงนี้ เมมบอร์ดตัวนี้เป็น Gigabyte H610M เคสเหมือนเดิมนะ ไม่ชอบเปลี่ยนได้ Sama GZ ตัวนี้มีสีดำสีขาว แล้วก็มีตัว AM06 ที่เป็นตัวหน้าเรียบด้วย หน้าเรียบดำหน้าเรียบขาวตามนี้ แล้วก็สามารถเพิ่ม sink Sama เป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะรูปขึ้นมาแล้วกันตามนี้ แต่ก่อนจะเริ่มผมมีจุดสังเกตบางอย่าง sink ตัวนี้น่าจะมีปัญหาครับ เครื่องนี้ CPU ดันไปที่ประมาณ 90 กว่าองศา แต่ว่าก่อนที่เราจะส่งงานมอบลูกค้า เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน ตามนี้นะเนี่ยอุณหภูมิมันสูงอยู่เห็นปะ
Okay.
sink เดิม 2560คูณ1440 ที่ 2K ปรับเป็น Very High ทั้งหมดที่ 2K 4 ช่องนี้ปรับเต็มกราฟ อันนี้ Rebel นะ Rebel ประมาณ 100 เฟรมแรมกิน 10 จิกอุณหภูมิ CPU ผมขอคั่นไว้ผมขอไม่พูดนะครับ มันน่าจะมีปัญหาน่าจะวันนี้ การ์ดจอ
Okay.
60 องศา ใช้งาน CPU 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ใช้งานการ์ดจอประมาณ 70-80%ตามนี้ ขับรถก็เฉลี่ยประมาณสักราวๆ100 เฟรม Very High 2K อันนี้มาเหมือง 130 120 130 เฟรมประมาณนี้ อ่ะโอเค ประมาณนี้ PUBG ครับปรับเป็น Ultra ทั้งหมด สุดหมดที่ 2K ครับ PUBG Ultra 2K ครับ 70 กว่าเฟรม 2 ครับ 80 เฟรม 100 เฟรมบ้างมีแตะบางจังหวะบางเหลี่ยมแรมกิน 9.6 จิก แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอ 66 องศาครับ การ์ดจอใช้งาน 99 เปอร์ CPU ใช้งาน 35 เปอร์ โดยประมาณครับ แล้วก็อุณหภูมิ CPU ไม่ต้องไปสนใจครับ มันมีปัญหาครับ แจ้งตามตรงครับนะครับ มาอ่ะโอเค อันนี้คือ PUBG เกมต่อไป Spider-Man นะครับ Preset เป็น Very High เปิด Ray Tracing นะครับ เป็น Very High เหมือนกันมาครับ Spider-Man โหยภาพ 2K Very High โห 80 กว่าเฟรม แรมกิน 12 จิก อุณหภูมิการ์ดจอ 55 องศาครับ แล้วก็การใช้การ์ดจอ 80-98% นี้แล้วแต่มุมแล้วแต่เหลี่ยมด้วยนะ ส่วน CPU เนี่ย 70% ประมาณนี้ 70 กว่าเฟรม 80 เฟรม ประมาณนี้ก็ลองพิจารณาดู Forza Horizon 5 ครับวิดีโอครับ 2K 2560คูณ1440 แล้วก็กราฟิกตรงนี้ปรับเป็น Extreme ทั้งหมดก็คือสุดทุกดอกแล้วนะ อ่ะ 90 กว่าเฟรม แรมกินไป 11.2 จิก อุณหภูมิการ์ดจอ 60 องศา การ์ดจอใช้งานประมาณ 90 เปอร์ CPU ใช้งาน 60 เปอร์ frame rate ที่ขับออกมา 90 เฟรม 100 เฟรมบ้างแล้วแต่จังหวะ อันนี้คือ Forza Horizon 5 ก็เล่นได้สบายอยู่แล้วแหละ Valorant ครับ Graphic Quality ปรับเป็น High ทั้งหมดครับ 2K 2560 คูณ 140 ก็คือปรับสุดที่ 2K แล้วกัน 300 เฟรมนะ 300 ต้นต้น 2 กลางๆ แล้วแต่ Timing แรมกิน 7.9 จิก GPU ใช้งาน 60 เปอร์ CPU ใช้งาน 30 เปอร์ อุณหภูมิ GPU 60 องศา 2-300 เฟรมอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ลอง วิเคราะห์ดูว่าคุ้มค่าไหม 200 กว่าเฟรม เล่นจริงจัง 200 กว่าเฟรม อาจจะ 3 บ้างก็คงไม่ใช่ซะทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้คือ Valo แล้วกัน ลองพิจารณากันดูเด้อ Call of Duty 2K 2560 คูณ 140 เหมือนเดิมครับ คุณภาพโดยภาพรวมปรับเป็น Extreme นะครับ ก็คือสุดทั้งหมดแหละ อ่ะ มา Call of Duty Modern Warfare 2 ครับ Extreme 100 เฟรม 100 กว่าเฟรมโดยเฉลี่ยครับ แล้วก็แรมกินไป 11 จิก อุณหภูมิ CPU ใช้งานอยู่ 44% แล้วก็การ์ดจอ 90% โดยเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ เล่นฟรีแบบ option ไม่เยอะอะไรเงี้ย สำหรับอุณหภูมิของ CPU ผมไม่แน่ใจว่ามัน bug หรือ sink มันมีปัญหา แต่ก็เล่นได้ปกติ เท่าที่ test ก็คือแบบไม่มีกึก มีกัก มีกุ๊ก มีกักนะครับ ตามนี้ 90 เฟรมบ้าง 100 เฟรมบ้าง บางจังหวะ Hogwarts Legacy ครับ ปรับเป็น Ultra ทั้งหมดที่ 2K 2560 คูณ 140 ครับ DLSS Balance ครับ 80 เฟรม แรมกิน 15.7 จิก การ์ดจอ 60 องศา GPU 90% ในการใช้งาน CPU ประมาณ 30% ในการใช้งาน ไม่ใช่มอนใช่ไหม คาปิบาร่าเหรอ 70 เฟรม 80 เฟรมนะครับ FC 24 เกมสุดท้ายสำหรับอันนี้ครับ Ultra ทั้งหมดที่ 2K นะครับ 113 เฟรมครับ ตอนนี้ Ultra 2K นะ บอกเลยว่าตึง ตึงมากครับ จังหวะนี้ เต็มข้อ เต็มข้อ พลิก พลิก 2-0 ไหมแม่งยิงออกนอกกรอบ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน จบเรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็ฝากพิจารณา 29,990 บาท ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกัน วันนี้ไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูกัน วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ